สวัสดีครับ ผมเอิร์ธ พี ที Lighting นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รถ Fortuner แชมป์ ที อาร์ ดี ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับของเดิมลูกค้าเป็นซีนอนโรงงานมาเนาะ แล้วพอใช้งานมานานๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเกิดอาการเสื่อมนะครับ เลนส์ลูกแก้วมันจะไหม้เนาะพอไหม้แล้วไฟมันจะไม่สว่าง ตัวนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ bi led laser พี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ของร้าน พี ที Lighting เองนะครับ ตัวนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแสงด้านหน้ารถกันนะครับ นี่เดี๋ยวดูท้องแสงก่อน เข้มๆปิดๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้แสงหน้ารถประมาณนี้เนาะ แจ่มไหมอ่ะ ว้าวว้าวว้าวอ่ะ บอกเลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ดูแสงหน้ารถเนาะก็อยู่ประมาณเนี้ยเนาะ อันนี้เทียบกับอ่าเทียบให้ดีเห็นเลย อันนี้รถไฟเดิมกับไฟร้าน พี ที Lighting นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่ามอเตอร์ปรับระดับไฟฟ้าเนาะ อ่า ถ้าเป็นถ้าเกิดว่าหน้าเชิด ไฟก็จะกดต่ำเองนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว ปาเจโร่เนาะ ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เดี๋ยวจะให้ดูฟิล์มในรถกันนะครับ อันนี้ฟิล์มหน้าเท่าไหร่ครับผม ฟิล์มหน้าเท่าไหร่ สี่สิบใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ฟิล์มหน้ารถประมาณ สี่สิบ นะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูข้างใน ป๊าบ ฟิล์มหน้า สี่สิบ อยู่ประมาณนี้ แจ่มว้าวอะครับ ต่อไปสูงหน่อย ปึ๊บ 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 อ่า ประมาณนี้เลย แจ่มๆนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Fortuner อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรกหน้ายักษ์ ตัวแชมป์ ที อาร์ ดี สี่ ที อาร์ ดี ห้า อยากสว่างแจ่มๆแบบนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก หนึ่ง ห้า ห้า สอง พี ที Lighting ครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็คือของดีบ้านสร้างนะครับ วิ่งกลางคืนได้ feel กลางวันนะครับ พี ที Lighting ขอบคุณครับ